ที่อยู่ข้างหลังผมตอนนี้นะครับ เป็น Mazda อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น Model เอฟ ดี สาม เอส ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่ดีที่สุดเท่าที่ Mazda เคยทำมาในชีวิตเลยก็ว่าได้ ก็ลองดูครับ สามสิบ ปีผ่านไปเนี่ย ตอนนี้คนก็ยังกลับมาเล่นราคาแข็งโป๊กอยู่นะครับด้วยดีไซน์การออกแบบตัวถังที่ลู่ลมสวยงาม ผมมองว่ามันจะพูดว่าไงมันมันเป็นประติมากรรมไปแล้ว แล้วมันก็จะไม่มีรุ่นไหนที่ออกมาใหม่แล้วทำได้เหมือนแม้แต่ อาร์ เอ็กซ์ แปด เนี่ยไม่ได้บอกว่ามันไม่สวยนะครับ แต่มันก็ไม่เหมือนนะฮะ คันนี้คือถือว่าเป็น pure sport อ่ะโอเคเข้าเรื่องกันดีกว่า คันนี้ก็จะเป็นรถแต่งจากสำนัก Re Amemiya นะฮะ คันนี้เนี่ยก็จะ co กับ Pop Race แล้วก็ทำมาโชว์ในงานนี้โดยเฉพาะ ภายนอกเนี่ยก็จะเป็นชุด part ของ Re Amemiya ดี วัน by Body Kit แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็น จี ที Wing เป็นอ่าเรียกว่าเป็น Swan Neck อ่าเป็นรุ่นใหม่ ส่วนล้อเนี่ยก็จะเป็น Enkei เอ็น วี อาร์ ห้า ก็จะเป็นลาย ห้า ก้าน แล้วก็จะทำเป็นน้ำหนักเบา สังเกตว่าเทรนล้อสมัยนี้มันจะเป็น ห้า ก้านคู่แบบนี้ แล้วก็ตัวก้านเนี่ยก็จะมีการขุดทำให้มันบุ๋มลงไปเพื่อลดน้ำหนัก ส่วนเบรกเนี่ยเป็นของ Endless นะฮะ เครื่องเนี่ยก็ยังเป็นเครื่อง สิบสาม บี ไอ ดับเบิลยู เหมือนเดิม สอง โรเตอร์ เทอร์โบเป็นของ เจ พี Turbo บี หกสี่ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ คันนี้ก็ทำสเปคเนี่ยเขาแจ้งไว้ว่ามีแรงม้า หกร้อยสามสิบเก้า แรงม้า ส่วนกล่องเนี่ยเป็น Link อี ซี ยู เกียร์เป็นของ อาร์ เอ็กซ์ แปด ถามว่าทำไมต้อง อาร์ เอ็กซ์ แปด อาร์ เซเว่น เกียร์มันก็มี แต่ว่า อาร์ เอ็กซ์ แปด เนี่ยได้เกียร์ หก speed แน่ๆนะครับ ซึ่งมันเหมาะกับเครื่องโรตารี่ซึ่งแบบมันวิ่งรอบสูงอย่างเดียว นะครับ คันนี้ก็อาศัยว่าน่าจะเป็นทรงแบบกึ่ง circuit กึ่ง drift น่าจะได้ทั้งคู่ เพราะว่า อาร์ อี เขาก็จะถนัดถนัดทั้งสองแบบ ทั้ง circuit ก็ก็ได้อยู่ เพราะว่าเขาก็ลงแข่งพวก จี ที สามร้อย แล้วก็ใน ดี วัน เขาก็แข่งอยู่นะครับผม ส่วนอื่นๆเนี่ยภายในก็จะเป็นพวงมาลัย อาร์ อี แล้วก็เบาะเป็น by Zeta โฟร์ นะครับผมก็รายละเอียดเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ครับก็แต่ว่าอันนี้ก็ให้ดูความสวยงามแล้วกันว่ารถ อาร์ เซเว่น เนี่ยไม่ว่ามันจะแต่งยังไงจากสำนักไหนเนี่ยมันก็มีคนเล่นตลอดกาลครับ